สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในอุทยาน อุทยานอะไรคะ <laughs> ที่ กระบี่นะคะ อุทยานเกาะลันตาใช่แล้ว นี่ วันนี้เป็นวันที่ 28 มกราคม 2560 ค่ะ ซึ่ง วันนี้เป็นวันเที่ยวของคนจีนด้วย เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันไหว้ตรุษจีน วันนี้ก็เลยมาเที่ยว เมื่อกี้ออกขับรถมาเองเลยร้อนมากเหนื่อยมาก ขับขึ้นเขาแบบว้าวสุดๆอะวันนี้ ดูชุด จีนด้วย ดูมาม่า เมื่อกี้ลิงที่นี่โหดมากเลยค่ะ บอกเลย โหดสุดๆ เรือ มันจะฉกของด้วยเมื่อกี้ เอาของกินมากินไม่ได้เลยนะคะ ติ้งรองเท้าคู่เก่า รองเท้าคู่บุญคู่ใจ เราเดินไปเรื่อยๆกันเถอะค่ะ ไม่เอาไม่อยาก เราอยากขึ้นไปบนนั้น ฝรั่งเยอะมากเลย เมื่อกี้ขับรถมาฝรั่ง ขับรถสวนเต็มหมดเลย ไปก่อนนะเดี๋ยวเมมเต็ม บ๊ายบาย